สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ คลิปนี้หนูขอ สี่สิบห้า ไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูทำคลิปต่อไปค่ะ พระเอกดังชีวิตเปลี่ยนเพราะลูก เลิกปาร์ตี้ ขอทำหน้าที่พ่อที่ดี เป็นคุณพ่อที่น่าชื่นชมสุดๆสำหรับพอช ศรัณย์ ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ออกมาเปิดตัวลูกชายหัวแก้วหัวแหวนน้องโฮม ก่อนหน้านี้พอชได้เผยว่าตัวเองนั้นไม่ดื่มเลยมาเกือบสี่เดือนแล้ว แบบไม่กินเลย แม้แต่นิดเดียวแรกๆมีกินนิดหน่อย แต่เคยกินแล้วตื่นมาตีห้า แล้วแฮงรู้สึกว่าอารมณ์เราไม่พร้อมจะ enjoy กับลูก ล่าสุด พอชได้ออกมาโพสต์โมเมนต์น่ารักน่ารักกับน้องโฮม พร้อมเขียนแคปชั่นว่า หนูไม่ได้อึซะหน่อยปะป๊าน้อนโฮม